สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Start up ลวงโลกนะคะ Theranos เคยได้ยินไหมคะ อยู่ที่ ซิลิคอนวัลเลย์นะคะ อยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ ถ้าใครหลายๆคนนะคะ ติดตามวงการ Start up นะคะ คุณจะได้ยินข่าวนะคะ อันนี้ เป็นภาพยนตร์นะคะ อยู่ใน Netflix นะคะ ก็คือคุณสามารถติดตามอลิซาเบธนะคะ ที่เป็นนักศึกษาอายุ สิบเก้า ปีนะคะ ตอนนั้นเนี่ยช่วงปีที่แล้วนะคะ ปี สองพัน เอ่อ ปีที่แล้ว เรากำลังเห่อ กับวงการดิจิทัลนะคะ เราเข้าสู่วงการดิจิทัลแล้วเรากำลังเห่อกับดิจิทัลมากเลยว่าเราต้องการที่จะเอ่อเข้าไปสู่เอ่อคือ บิตคอยน์ นะคะ เป็นตัวที่เข้ามาใน ยุคดิจิทัล คือเราจากยุคยุคอินเทอร์เน็ตมาสู่ยุคดิจิทัลใช่ไหมคะ ทีนี้พอ บิตคอยน์ เข้ามานะคะ มันจึงทำให้ตัวของคนนะคะ เริ่มการลงทุนในเรื่องของคริปโต แล้วก็ตัวของ Bitkub นะคะ ก็เพิ่งเข้ามาใน ในธุรกิจใหม่ที่เป็นในเรื่องของเหรียญนะคะ เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะคะ หลายๆคนนี้ว่าพอจะรู้จักนะคะ แต่ว่า เอ่อ เรื่องของ Theranos หรือว่า Start up ลวงโลกเนี่ย หลายๆคนนะคะ เราจะเห็นว่ามี Start up ที่เอ่อเป็น millionaire นะคะ คือประสบความสำเร็จเนี่ย หลายๆตัวนะคะ แล้วก็มีคนที่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจจุดประกายความฝันนะคะ ของให้ ให้กับคนในโลกนี้เยอะแยะมากมาย ก็คือคุณสตีฟ จ็อบส์นะคะ สตีฟ จ็อบส์ที่ผลิต Apple นะคะ Apple ที่เอ่อ iPhone นะคะ ทีนี้ คุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยแกลาออกใช่ไหมคะ ไม่ประสบ ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา แต่ว่าแกไปเข้าคลาสเรียนในการออกแบบตัวอักษรใช่ไหม นี่ก็มาเล่าให้ฟังว่า เออ คุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ย เออ หลายๆคนที่เป็นเด็กที่มี ไอ คิว สูงนะคะ มี อี คิว อี คิว เนี่ยอาจจะต่ำ แต่ ไอ คิว อะสูง เพราะว่าเด็กต่างๆเนี่ยคือไป เอ่อ ออกจากโรงเรียนนะคะ อย่างอลิซาเบธนะคะ ที่เป็นเจ้าของ เอ่อ บริษัท Theranos เนี่ย ที่สร้างธุรกิจเกี่ยวกับการ เอ่อ ตรวจเลือด แล้วก็แบ่งประเภทของเลือด เพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยตอบสนองนะคะ ว่าผลการตรวจเลือดเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นโรคอะไร คือมันเบสิกไปนะคะ ที่จะรู้ว่าเลือดคุณกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อยากจะตรวจเลือดแล้วออกมารู้เลยว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง คุณเป็นเบาหวาน คุณมีความดันอะไรยังไง นะคะ หลายอย่างคือเครื่องของ Theranos เนี่ย ผลิตตัวนี้มาก็เขียน white paper white paper ก็คืออะไร ก็คือเหมือนคุณทำบริษัทออกมา คุณก็ อธิบายว่าบริษัทของคุณจะผลิตเครื่องที่ทำเกี่ยวกับการตรวจเลือดนะคะ การตรวจเลือดตอนนั้นเนี่ยเรามีเรื่องของโควิดนะคะ แล้วเราก็ คือเพื่อความปลอดภัยของทุกคนน่ะ เราควรจะตรวจเลือดนะคะ ตั้งแต่ยุคที่เป็นเรื่องของ เอช ไอ วี แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เครื่อง machine ตัวนี้ที่ใช้ในการตรวจเลือดเนี่ย มันก็มีบริษัทหลายๆหลายๆตัวที่อเมริกานะคะ ที่พยายามผลิตไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี ทีนี้ น้องอลิซาเบธเนี่ยอายุ สิบเก้า แล้วก็ เดินตามรอยสตีฟ จ็อบส์เลยนะคะ ก็คือว่าลาออกมาเพราะว่าได้ เออเรียกว่า ได้ไปมีความรู้ในเรื่องของเอ่อเครื่องตรวจเลือดนี้นะคะ คือมันเป็นการ apply นะคะ หรือว่าเป็นการใช้ความรู้เดิมหรือว่า คือหนังเรื่องนี้มันจะบอกว่าเครื่องนี้มันไม่ได้มีความใหม่อะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณ present มานะคะ สิ่งที่น้องอลิซาเบธเนี่ยลาออกแล้วก็มาตั้งบริษัท นะคะ แล้วก็ไปคุยกับอาจารย์เสนอโครงการเหมือนว่าโปรเจกต์นี้แหละค่ะ Start up ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่มหานักเรียนมหาลัยนี่แหละค่ะ ที่ซิลิคอนวัลเลย์หรือว่าที่ อื่นๆก็เหมือนกันอาจจะเกิดจากแรงบันดาลใจก็คือคุณต้องทำคนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์นะคะ คุณก็ต้องทำโปรเจกต์ นะคะ คุณต้องทำทดลอง คุณต้องทำ thesis เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพวกสายวิทย์นะคะ จะต้องคิดอะไรใหม่ๆทุกปีอยู่แล้วอะค่ะ ต้องมีการทดลองหลายครั้งหลายคราวนะคะ เพื่อให้สร้างสิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆในโลกนี้นะคะ เรียกว่าการทำ อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าการทำ development นะคะ development สิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเอ่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยมันก็พัฒนาต่อยอดมันต้องมีหนึ่งก่อนนะคะ เช่นมันต้องมีคนที่คิดเรื่องไฟฟ้าได้ถึงจะมาคิดอินเทอร์เน็ตได้ถูกไหมคะ มันต้องเริ่มจากหนึ่งก่อนเสมอทีนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็เกิดจากการ apply หรือว่าการใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะ ต่อยอดสิ่งที่มีอยู่นะคะ ทีนี้คุณอลิซาเบธเนี่ยก็ไป ใช้เครื่องอย่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ ของบริษัทบริษัทหนึ่งในการแยกเลือด แล้วก็ คือในวงการเด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าการทำโปรเจกต์ business project เนี่ย มันจะต้องมีการตั้งสมมติสมมติฐาน นะคะ สมมติฐานหรือว่าตั้งเป้าหมายในการทดลองนั้นๆ หรือว่าเครื่องเครื่องหนึ่งน้องเนี่ยก็เลยเออ ไปเอาเครื่องของบริษัทบริษัทหนึ่งมา แล้วก็ต่อยอดโดยการ คือสมมุติว่าเขาสามารถที่จะบอกตรวจเลือดได้ภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ เพราะว่าเลือดเนี่ยเลือดหนึ่งหนึ่งหยดใช่ไหมคะ เราต้องเอาเลือดมาแล้วก็ไปตี คือเอาให้เลือดเนี่ยค่ะ คือเลือดหนึ่งหยดเนี่ยความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมันมีมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปตีแล้วก็เอาไปลงที่เครื่องตีเลือดให้มันเป็นกระจายนะคะ แล้วก็เอาไปลง ที่เครื่องของบริษัทหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่า เออ คุณมีเชื้อมะเร็งนะ คุณ เออเป็นโรค โรคเบาหวานนะ ก็คือตรวจจากเลือดนะคะ ก็โรคต่างๆเนี่ยมันเป็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย คือมนุษย์สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เครื่องมือต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนะคะ มีความเขาเรียกว่าสะดวกสบายนะคะ เราพัฒนากันมามนุษย์เนี่ยพัฒนาจากชิมแปนซีนะคะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบายให้ตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาลดน้อยที่สุดนะคะ นั่นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างเงินได้จากการที่สิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้น ทีนี้เทเลนอสก็พัฒนาเครื่องมือในการตรวจเลือดที่จะบอกว่าสามารถแยกประเภทเลือดเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งหยดเนี่ยสามารถที่จะบอกได้เลยทีเดียวเลยนะคะ หยดลงไปในเครื่องของเทเลนอสเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าเป็นสิบอย่างเลยว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี ไหมเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการ present เข้าไปกับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ที่เป็นเจ้าของโครงการก็ลาออกมาร่วมตั้งบริษัทด้วยนะคะ ทีนี้ ก็เข้าไป present นะคะในหน่วยงานรัฐบาลนะคะ หน่วยงานรัฐบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารนักการเมืองต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็เฮ้ยมันดีมากเลยถ้าสิ่งนี้ในอเมริกานะคะ ก็ดูว่าเออเนี่ยเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะสร้างความง่าย แล้วก็ การลงทุนเราควรลงคนแรกๆใช่ไหมคะ ถ้าเราลงคนแรกๆเนี่ยคนที่มาต่อเราเราจะได้กำไรจากคนที่ต่อเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ก็มีทหารมีนักการเมืองหลายคนเลยค่ะที่จะร่วมลงทุนกับเทเลนอส ทีนี้น้องคนนี้ก็เก่ง present แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์นะคะ พูดเรื่องความสัมพันธ์อีกแล้ว ธุรกิจความสัมพันธ์มันมาด้วยกัน ผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมคะ พอไปขอเงินคนที่ลงทุนได้ ก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัทที่เป็นเอ่อ ห้างสรรพสินค้านะคะอย่าเอ่ยชื่อเลยนะคะ ในอเมริกาที่แบบมีเครือข่ายเยอะแยะมากมายเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเมืองไทย นะคะ เอ่ยไปแล้วเมืองไทยที่อเมริกาจำชื่อไม่ได้ ทีนี้พอเป็นสัญญามันก็จะทำให้มูลค่าของตัวตัวที่แยกเลือดเครื่อง machine ตัวนี้ค่ะ เครื่องตัวแยกเลือดเนี่ยค่ะ มันมีราคาแล้วก็มันทำให้มูลค่าทางการตลาดเนี่ยมันสูงขึ้น นะคะ จึงทำให้คนนะคะเข้าเอาเงินไปลงทุนสตาร์ทอัพเนี่ยต้องการที่จะมา present เนี่ยต้องการที่จะมาตีแผ่เขียน white paper ขึ้นมาหรือว่าออกมา present เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าเขานะคะจะได้เงินสนับสนุนแล้วก็เงินลงทุนจากคนที่เห็นโครงการของเขามีประโยชน์ แล้วก็เห็นว่าโครงการนี้มันจะสามารถสร้างกำไรขึ้นได้ในอนาคต นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือโอ้โหคนเอ้ยมันดีใครๆก็ลงทุนใครๆก็ลงทุน จนเป็นแสนแสนล้านดอลลาร์นะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ปรากฏว่า นักวิทยาศาสตร์นะคะของ ของ ในแลบอะค่ะก็ทดลองแล้วมันไม่ได้ผลตามนั้นก็คือมันเป็นการใช้เครื่องที่เขาซื้อมาจากอีกบริษัทหนึ่งกับเครื่องที่เขาผลิตมาพยายามที่จะเข้าแลบแล้วก็ใช้หุ่นยนต์นะคะใช้ robot มากมายในแลบเขาทำให้เป็นแลบที่มันมีเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็ประธานาธิบดีไปโจไบเดนนะคะ ใครๆไปก็โอ้โหดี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 นะคะพอคนดังๆไปเนี่ยมูลค่าตัวของหุ้นหรือว่าตัวของบริษัทเทเลนอสเนี่ยมันก็สูงขึ้นจนท้ายที่สุดนะคะปรากฏว่าผลนะมันทำไม่ได้จริงแล้วบริษัทนี้ก็ล้มละลายไปเพราะว่า มันเป็น fake news นะคะหรือว่าสินค้าเนี่ยคุณไปเชื่อ มันไม่มีจริงมันมีจริงหรือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่สามารถแยกได้แต่ว่าการขายไอเดียเนี่ยมันขายไปแล้วประสบความสำเร็จมากคนมาลงทุนเยอะแยะมากมายที่มีคนที่เสียผลประโยชน์จากการลงทุนกับ Start up เพราะฉะนั้นนะการเลือกที่จะลงทุนใน Start up ต่างๆคุณต้องศึกษาดีๆถึงแม้ว่าคุณจะศึกษาดีๆแล้วก็ ลงทุนทีละน้อยๆทยอยทยอยไปคุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะณิชากร